วิธีการใช้งาน
นี่ป้าลง TikTok บ่คลิปเลี้ยวบ่
ของ ข้อต่อ ข้อต่อกันน้ำนะครับ เราก็
มาต่อกันนั่ง
ใส่ ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่แหวน แล้วเราก็ใส่ข้อต่อเข้าไปนะครับ แล้วเราก็หมุนอัด เกลียวให้แน่น แค่นี้ ก็เป็นอันจบ ข้อต่อกันน้ำก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะก็จะเป็น หกเหลี่ยมห้าเหลี่ยมนะครับ
ฮะ ดีทั้งขอบนอกกัน
อันนี้เป็นท่อไฟด้วยนี่ เป็นหยังสร้างไฟจังมาเลยแยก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 จังซี่เดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะ โค้งสร้างเขาแยก ท่อข่อยทะลุ แก้จังไดนี่แก้จังได คอมเมนต์มาเด้อแก้จังได เล็ก เล็กกลมบ่มีบ่เล็กสามทับแปดไหมครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาและอุปสรรคสำหรับงานไฟฟ้าที่ตามงานโครงสร้างเด้อครับ การแก้ปัญหา ก็ใช้ข้อต่อกันน้ำนะครับนี่เป็นข้อต่อกันน้ำ
ไปกินถึงนั่น
ขึ้นมึงก็ไปทางอื่นตัวมึงมันย่างไก่กล้องกูเห็นหยัง
ไม่ยังพันอีกก็ไม่ได้
ว่าย
ที่แรกก็มาเนี่ย
ตัวนี้เราก็จะพันเทป โอ พี พี เพิ่มนะครับเพื่อความชัวร์ป้องกันน้ำเข้าในท่อ เนื่องจากว่าปูน เวลาเขาเทปูนเนี่ยจะมีน้ำ เขาใช้น้ำผสมปูนเพราะฉะนั้นป้องกันไว้ดีที่สุดครับ เสร็จแล้วเราก็คว่ำบล็อกไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นชั้นเจ็ด